เมื่อต้องมาเข้าฉากต่อยสำหรับสาวยาย่าเนี่ยมันช่างดูห่างไกลจากตัวตนนักก็สาวยาย่าเนี่ยดูหวานแหววบอบบางหน้าทนุถนอมจะให้มาออกหมัดออกมวยได้ยังไงทำให้ภาพออกมาเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
รอนี้มานานใช่ไหมคะ
คล้ายๆสาวยาย่าเนี่ยจะกลัวหนุ่มอ้ำนะครับ มามาเดี๋ยวให้เฮียเป็นคู่ซ้อมก่อนมามาเอาให้เต็มที่อย่ายั้งเฮียรับหมัดยาย่าไหวหนุ่มหล่อล่ำ Nadech เข้าฉากกับสาวมิ้นท์ณัฐวราอยู่ดีๆก็เกิดติดปัญหาขึ้นมาทำเอาหนุ่ม Nadech เนี่ยต้องชะงักกลางคัน
อย่าอย่าอย่า
เจ้าสิวตัวปัญหานี่เองเฮียว่าสิวเนี่ยมันน่าจะกำจัดอย่างที่สาวมิ้นจะช่วยบีบจริงๆอะแหละดูมันโดดเด่นขึ้นมาบนหน้า Nadech แบบเนี้ยมามะเดี๋ยวเฮียจัดการให้เจ้าสิวกวนใจ มาที่สัปดาห์นี้มาดูที่หัวข้อคุณอยากไปเคาน์ดาวน์กับคู่จิ้นคู่ไหนมากที่สุดอันดับที่ห้านักร้องคู่จิ้นจากเวทีนักล่าฝันกับไบรท์เนส เอ เอฟ เก้า อันดับที่สี่คู่พระนางหวานทะลุจอกับคิมเบอรี่และหมากปรินอันดับที่สามคู่พระนางสุดฮอตกับพอสรันและมินพีชยาอันดับที่สองนักร้องบ้านดาวคู่จิ้นจากขอนแก่นกับฤทธิ์และโตโน่เดอะสตาร์อันดับที่หนึ่งคู่พระนางลูกครึ่งสุดฮิตขวัญใจมหาชนกับยาย่าอุรัสยาและ Nadech คุกิมิยะสัปดาห์หน้ามาติดตามชม TV Pool Poll กันต่อในรายการ Star News Station นะครับ